ทำดองของเหลือในตู้เย็น ก็มีพวกกระเจี๊ยบมี พริกหนุ่ม มีหอมแดงมี อันนี้เป็น แมงกะพรุนนะครับลวกน้ำร้อนสักหน่อย นะครับ ลวกแล้วก็ แช่ใส่น้ำเย็นต่อเลยนะครับปึ๊บ เราทำมันตัวใหญ่ก็ซอยให้มันเป็นเส้นๆหน่อยนะ นี่ผักลงไป ในที่ที่เราจะดองนะครับ ก็พอดีไปได้น้ำดองมาสองแบบแบบสีดำนะครับไม่บอกยี่ห้อดูเอาแบบ ดองซีอิ๊วนะ เนี่ยแบบสีดำ ดองไป แล้วก็จะมีแบบสีแดงแบบสีแดงเป็นหมาล่าเราลอง ดองไปสองแบบทีนี้มันไม่พอครับผมก็ต้องไปทำน้ำดองเพิ่มเนี่ยใส่น้ำตาล ใส่เกลือ นะครับแล้วก็ ใส่น้ำร้อนให้มันเข้ากันนะครับผมไม่ได้ต้มนะคนให้มันละลายแล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูนะครับตัวหลักเลยน้ำส้มสายชู โอสลอนะครับใส่ลงไป ให้มันฉุนไปเลย คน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  แล้วก็ พักไว้ให้น้ำมันเย็นนะครับพอมันเย็นเสร็จปุ๊บเราก็ไปเท ลงไปใส่ผักดองให้มันท่วมนะครับ เทลงไปนะผมมีแครอทมีอะไรก็ใส่ลงไปนะมีกระเทียมมีอะไรลงไป ทีนี้ก็เลยจะต้องเอาจานนะครับเดี๋ยวคนก่อน พวกแมงกะพรุนอยู่ข้างล่างนะ ทีนี้เอาจานกระเบื้องกดลงไปเนี่ยมันจะได้จมในอยู่ในน้ำดองนะครับปิดฝารองไว้สัก3 ปีนะครับไม่ต้องกินเททิ้งเลย เล่น แค่นี้แหละ